ใจหายคุณแม่แตงโมเก็บรูปลูกสาวจากบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามแล้ว คุณแม่พานิดาคุณแม่ของแตงโมนิดาและกลุ่มแฟนคลับได้เดินทางไปเก็บรูปภาพของแตงโมที่อยู่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เศร้าในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อรามิดาเพชรใสโพสต์เล่าในกลุ่มคดีแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมว่าสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียนแจ้งให้ เอฟ ซี ของพี่แตงโมทราบนะคะวันนี้คุณแม่และแอดมินได้เข้าไปเก็บรูปภาพต่างๆของพี่แตงโมโดยคุณแม่ได้นำบางส่วนกลับมาบ้านและภาพบางส่วนมี เอฟ ซี ขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกคุณแม่ได้มอบรูปภาพเหล่านี้ให้เรียบร้อยค่ะคุณแม่ฝากขอบคุณแฟนคลับของพี่แตงโมทุกคนที่ติดตามคดีและไม่ลืมพี่แตงโมค่ะขอบพระคุณเทศบาลนนทบุรีที่อนุญาตให้แฟนคลับได้ใช้สถานที่เพื่อจัดวางสิ่งของต่างๆของพี่แตงโมค่ะขอบพระคุณคุณอาสุรินทร์ประธานชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งและพี่น้องในชุมชนเป็นอย่างสูงตลอดปีกว่าๆที่ผ่านมาพี่น้องชาวชุมชนช่วยกันดูแลสิ่งของต่างๆของพี่แตงโมเป็นอย่างดีเสมอมาค่ะ